ได้
เอา
มีไฟไหมลุงตู่
ไม่มีครับ
โอ้ยไปเอาห่มใส่มา
เดี๋ยวน้องเสียบไปเอา
ผมมาแต่เฮียนนั่นล่ะ
ป้า ฮ้อนจนว่าเปื่อย
เอาจะคำฟังคุณบ่
เอาลุงตู่ถืออันนี้ด้วยเด้อแล้วก็ถือ
เขาขามขัวมันบ่ ฮะ
ถือปลาไหลด้วย
โอเค
เดี๋ยวให้น้อง
เขากลาง
คำ
น้อง
รอให้หลายอยู่รอแป๊บเดียว
ล่าไม่เอาเหรอคำล่าเอาไหม
คำล่าเอาไหมเนี่ย ไปลูกปู่ถือปลาไหลมา
มันจะ
ได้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 
นั่นจะมาห้อง
อ่ะ
อาดแล้วปวดแผล
คุม
ไป
ลูกตู่มันพังก่อนจ้ะ
ตัวไหน
นี่
ฮะไม่เป็นไรครับ
นี่เอาตัวนี้อันนั้นผม
มันบ่
เดี๋ยวเลยไม่เป็นไรมันเหนียวเฉย
มันแดดมันจะเป็นหยัง
มันบ่ได้ใส่โดน
ฉีกออกฉีกออกที่มันก็ออกเลยนะ
ไปลงมา
เอาคือเฝ้าวแท้สิกลับบ้านที
ลงมาลงมาลง
ว่ายมันหยังอยู่น้ำนะมันเป็นจระเข้ป่ะนะ
เป้าน้ำมีล่าตัว
ไป
เอาลูกปูลูกปูลงมาลงมาแล้วค่อยมาถือร่ม
อืม
อ่ะสิถืออันไหนเนี่ยมาสิ
ตามมาเลยเด้อลูกเด้อ
บริวารครับบริวารคุณแม่ครับพี่น้องครับดี
เดี๋ยวจุดไปจุดข้างล่างเลย
จุดจวดคือเก่าครับอืม
เออ เจ้าสิไปฮอดไสข่อยก็สิไปคือเก่าละคันว่าบุญน่ะสิอยู่จักภูเขาเล่ากาข่อยสิไปคือเก่าว่าแตาบุญข่อยไปฮอดคันบุญฮอดจอดถึงแล้วอยู่ไสก็ไป
เออ อืม ได้
แม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไป
โอ้มีที่ลอยกระทงมีที่ปล่อยปลาอย่างดีเนาะวัดนี้เนาะ
เออ เรา
ดีดีดี
เราเราไม่เคยมาสักทีเนาะ
เออ
อืมนี่เฮามีแต่สิ่งดีๆได้อพี่น้องหนูถอดรองเท้าก่อนนะลูก เวลาปล่อยอะ
อืม
น่าเล่นน้ำจังเลยหมามันยังเล่นน้ำอยู่คนเดียว
มันไม่กลัวจระเข้บ่
โอ้ มันมาแม่นถึงฟังเลยเลยนี่มันต้องลงไปอีก
แสดงว่าน้ำมันแห้งครับปกติน้ำมันเยอะมันจะพอดีเลย
เอาตายแล้วจะไปยังไงเนี่ย
โอ้คุณแม่
เราจะลงได้เหรอ
คนไอ้แม่ระวังลื่นตก
แม่พี่จอดระวังนะคะ
นี่แหละเรา
ระวังหน้ามืดเดี๋ยว
เราจะลงที่ตรงไหนมันกลัววินอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้ให้ให้ผู้ใหญ่บ้านน่ะจับมือลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชูขึ้นชูลงไปอย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่ง
เออ
เอาไป
เอาทีละคนทีละคน
เดี๋ยว
เอาอันนี้อันนี้
อันนี้วางเลย
อันนี้ปล่อยก่อน
เอาลง
ไปตอดลง
ปล่อยเต่านะคือเขาไม่ให้ปล่อยให้โยน
ไป
เดี๋ยวอย่า
ลงน้ำเลย
ไปตอดลง
เดี๋ยวพาไปอย่าพา
โยนลงบ่
อันตราย
โยนให้มันตกใจนะครับไม่รู้ว่าปล่อยโยนไปกลางน้ำเลย
ไป
ปล่อยละ
ใช่
จะไปมุมไหน
เขาปล่อยปล่อยอย่างนั้นแล้วปล่อยเต่า
ไปนั่งเรือน่ะนะไปไปไปเอ่อ
บาปเพิ่นติละ
เอา
เพิ่นสิได้มีหมู่นำกันแหม
จุดธูปก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวจุดธูปให้แม่เป็นผู้บอก
อืม
อืม
มาลูกนั่งก่อนนั่งก่อนจะพอลงเดี๋ยวจับ
อืม อืม
ฮอนดากเลยบัดนี้
อืม
เอาเอาลูกตัวมาจับ
ตัว
อ๋อจับร่มบอกคืออะไร
เออเดี๋ยว
อืม
เทเลยบ่
อธิษฐานก่อนลูก
อธิษฐานจุดธูปก่อนนี่นี่พ่อกำลังพาทำเนี่ยมาดูพ่อทำนี่พ่อพ่อพยาบาลทำอยู่นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะลูก เดี๋ยว ลมลมลม
อ๋อเออลูกตู
ค้างไงนะค้างไง
มาเขาจะเขาจะเรียกเธอเขาเขาสงสัย
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
อืม
โอ้
เขาจะขึ้นฝั่งแล้วเธอมาขวางเขาเขาจะขึ้นได้ไหม
กายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีจตุพิสุทธิเทวดปูเชมิกายาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวปูเชมิกายาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวปูเชมิกายาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวปูเชมิ
เว้ยมันมีผู้เบาดีแท้
อ่าล่มหยุดเลย
ขอให้ร่ำรวยร่ำร
สาธุสาธุสาธุ
ว ย
สาธ
สาธุ
ุ
ฟ้าคนลุกแม่พี่น้องล่มหยุดเลยแม่เมื่อกี้ล่มไม่เงี้ยเจอคาถาไปแล้วหยุดเลยเนี่ย
แสดงว่าพ่อเพิ่นคอยสวดให้ดีแท้
สวดให้ผู้สวดให้ดีดี
อืม
โอ้ย
ลูกตู่เรื่องจริงเหรอที่ให้โยนเต่าเนี่ย
คุณย่า แค่อธิษฐานก่อนคุณย่าจะรวยมหาศาลเลย
จริงจริงโยนลงไปเลย
คนที่ไปอยู่ด้วยกันเหรอ
กายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธ
เออ ปล่อยได้ปะ จ้าคนให้โยนไปเลย
มา
วิสุทธิเทวาปู
โอ้ยร้อยไปแล้ว
ปล่อยปลาไหล
เชมิกายาจิตตัง กายาจิตังหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปุชิมิกายาจิตังหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปุชิมิ
นั่นจะสิ แม่น้ำพระคงคา ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ฐานมาปล่อยปลาไหล
ติดแล้วล่ะเดี๋ยวติดแล้วติดแล้ว
หกสิบหกตัวแล้วก็
กายาจิตังหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทธวิสุทธิเทวาปุชิมิกายาจิต
ขอให้สิ่งบดี ไหลไปน้ำปลาไหลนี่เด้อแนวบดีสิ่งบดีกับผู้ขามาปล่อยมื้อนี้ก็
กายาจิตังทานาคาธิบดี ทางตุ
อ่าสิ่งบดีก็ให้ไปน้ำน้ำน้ำแม่น้ำที่ไหลไป
อืม
อ่าให้ให้ไปน้ำน้ำน้ำในให้ไปน้ำปลาไหลให้
ลุงปูไปปักเลย ไปปักเลย ปักกลางแก้ว
เบิดคอเบิดโศเบิดโลกเบิดภัยให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปสาธุสาธุสาธุ
ลูก ดูฟัง มาเลยไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่องไว้ตรงนั้น
ย่าค่อยๆวางนะย่า
เอาปลาตัวนั้นทำไมมันตายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะฟื้นเดี๋ยวมันจะฟื้น
เอาแม่ถือไว้นี่ ถือไว้ถือไว้ค่อย
เดี๋ยวก่อนเด้อแม่อย่าเผาเด้อ
เดี๋ยวให้พยาบาลปล่อยก่อนไหมแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปของเขาจะฟื้นของเขาเองเขาจะไปของเขา
เดี๋ยวให้พยาบาลจับลงไป
มัดถุงไว้ก็ตกลงไปแล้วคุณ
ผู้ใหญ่บ้านสายเผือก
ย่าขอให้ย่าปังๆนะ
สาธ
ขอใหุ้ย่ารวยๆนะ
สาธุ สาธุ
ขอให้ย่ามีเงินล้านเข้าเงินทองไหลมาเทมานะคุณย่า
สาธุให้สมพรปากในอีหลาเด้อ
อืม
ปัญญาสุภาพรวยจังไปหาญาสุภาพเด้อ
จ้า
เอาบักลาบ่ฮ้อนติลูก คือบ่กางห่มเนี่ยลูก
บอยยูทูบเบอร์จ้ะย่า
โอ้ย เรามาจุดนี่เมื่อไหร่ธูปจะจะหมดล่ะ
อืม
เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมดใจเย็นๆ
อืม อืม
ไม่ไอ้ไอ้ธูปที่ว่าที่เป็นตัวเลขน่ะจุดยัง
เอา ปล่อยปลาไหลไปมื้อนี้
จุดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านมาได้แท่น้ำมูลสาสายจวดเพชรลำเพิ่น
จุดแล้วจุดแล้ว
อืม
ไหลมา
เอาให้ไหลไปไหลไปไหลไปน้ำน้ำ
อาตู
ครับผม
อาตูจะรวยนะ
สิ่งบ่ดีให้ไหลไปเลยน้ำปลาไหลนั่นล่ะ
สาธุจ้า
เชื่อพ่อ
เอาไปน้ำ
อืม
ยอดวิวมาแล้ว
ไปน้ำน้ำซี่นั่นเด้
เออโอเคโอเคโอเค
มาคุณย่ามา
อ เจ้าแม่น้ำพระโค้งค่าก็ได้น้ำซี่ก็ได้เอา
เก็บถุงมา
ถือให้ถือให้เดี๋ยวถือให้
ถือนี่ลงไปเอา
เอาละเอาปลาอะไรที่เหลือ
อืม
เอามา
นะ
ดูดู
ปลาของลุงพ่อตู่นั่นน่ะ
โอ้ตัวยังไม่ได้ลง
หนักอยู่อันเนี้ย
มาเป็นยัง
อาก็จะรวยเหมือนกัน
เดี๋ยว
โอ้
อาก็จะมีเงินเป็นล้าน
ย สาธุสาธ
เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ุ
อืม
โอ้ลำบากกว่านี้ก็ได้มาก
ร่ำให้
นี่ละ
เอาลำบากปานใดก็
รวย
อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยเนี่ย
ขุดกะกลตัว
เดี๋ยวยาง
มันสิมีบุญมีกุศล
มาทำละ
ขุดกะกลตัวลำบากปานใดมันสิลำบากปานใดมันสิเกินเฮาไปอยู่ติอันใดก็ได้
เออ อืม อืมเอา
ฟันนี่ล่ะเขาเอื่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเอื่นว่าฟันฝ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณแม่ต้องมาทางนี้ แม่ต้องมาทางพี่ดิ
เขาเอื่นว่าฟันฝ่าอุปสรรคนี่ล่ะเพื่อนว่าอุปสรรค
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ยนั่นนั่นนั่นมันสิมือ
อย่าเฝ้ามาทางพี่บ่
อ่า
นี่ลงไปสิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สิแม่นหัวเรือเพิ่น
นะครับ
เออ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 
นี่นี่ลงไป
เดินตีนเป้าไม่ได้บ่แม่
อืมมันสิฮ้อนแล้วมันฮ้อนตีนแล้วแม่
เอาไป ยังยืนอยู่นำเลยโอเค
มันจะร้อนตีน
เออนั่ง
โอ้นะ ขนาดนี้นี่ไม่ลื่นนะคุณแม่ระวังลื่นเด้อ
เออลุงก็นั่งเลยไม่เป็นไรเป็นนั่นลุงต้องไปข้างคุณด้านข้าง
เออ เอาล่มล่มนะ
เออ
นั่นละแม่นั่งเลย
ได้แล้วได้แล้วเออเอามาแบบนี้เอาลุงลุงลุงมา
เออ โอเคครับ เอาทีละถุงก่อน
ลุงมาก้างตรงนี้กระเถิบมาตรงนี้เออนั่งลงนั่งลงเออไม่เป็นไรนะ
อ่ะจะเปิดให้นะครับ
เออ
โอ้ยเรือไปแล้วหลวงปู่
สาธุเด้ อ แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่น้ำพระคงคาแม่น้ำซี่ก็ได้ผู้ขามาปล่อยปลาไหลมื้อนี้นางสุภาพน้ำวงศามาปล่อยปลาไหลหกสิบหกตัวให้ไป
สั่นดุดเลือด สั่นดุดเลือด
ไปน้ำน้ำน้ำในสิ่งบ่ดี เอาไหลไปไหลไปไหลไปสิ่งบ่ดีไป ให้เบิดให้เสียง เอาหายขอหายโศกหายโลกหายไพ่ของกีเดียดจังไรอยามาไก่มาไก่
อิสรภาพ
ให้ไปน้ำน้ำให้ไปน้ำน้ำซี่นี่เด้อไหลไปคือน้ำปลาไหลนี่แหละเอาไป ไปไป
อิสรภาพ
แบบนี้ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆแบบนี้โอ้บ่แม่นเราเหย้าเลยติ
เออ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นดอก
แล้วก็ฟื้นน้ำธรรมชาติครับเนี่ย
ปรับสภาพเลย
เออ แหน่นแหน่กันนะไปแล้วไปแล้วไป
อ๋อ
ไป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 
ตัวใดไม่แห้งก้อนกันไปก่อน
สิ่งไม่ดีไปเลยไปไปเอาไปให้หมดเลย ของขี้เดียดจังไรอย่ามาไก่มาไก่สิ่งบ่ดีให้ไหลไปน้ำน้ำซี่ให้เบิดให้เสียงสาธุต่อไปนี้ก็ให้มีแต่สุขแต่หมานมีแต่สุขแต่ลาบด้วยร้อยล้านพัน
เออเดี๋ยวเอาทีหลัง
มา
ล้านถึงตัวบัดนี้
อืม
เด้อบัดนี้ให้เกิดก่อนเด้อ
เรียบร้อย
แล้วแม่สิปีน
บารมีไม่เกิดได้ถ้าไม่มีอุปสรรค
ห่วยอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด อันนี้ล่ะเพื่อนว่าอุปสรรคอะ
เออ เออ
อุปสรรคตัวนี้
มา
อุปสรรคตัวนั่นโอ้ย
แอนปื้มเราจะนั่นปื้มไปแล้ว
พื้นแล้วบ่แม่
ปืน
หนูก็ย่านบ่พื้นหนูก็จมม่นอยู่
ปื้มไป
ขึ้นไปนี่จมมุ่น
เดี๋ยว
มาคุณยาย
เนื้อขยันเนื้อก็จมมุ่นมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
ไปละ
ฮึบอืม
อันนั้นพี่ลูก
อ่าน
เอา
เอาขึ้นแล้วบัดนี้
ถือล่มมันให้กูย่ามัน
หอดฟังแล้วบัดนี้หอดฟังแล้ว
อันนี้มันเหลือก็เลยสงสารมันก็เลยมาปล่อยน้ำกันนะครับ
เออ
เด้งออก
หอดฟังแล้วหอดฟังแล้ว
เอาเด้งออก มันเด้งจริงลูกโอ้
นะคะพี่น้องฮอดแล้ว
หอดฟังหอด
แสดงมันเบิด
หอดฟังแล้วพี่น้องปล่อยไปแล้วสิ่งบ่ดีสิ่งบ่ดีบัดนี้มีแต่สิ่งดีๆไหลเข้ามาเอ่อน้องคำลากับมีแต่ซ่อนเงินซ่อนทองเข้ามาร้อยล้านพันล้าน
อยู่ไส ค่ะ พ่อเอาให้น้องร้อยหนึ่งซื้อขนม
อืมเอาให้น้องเอาให้น้อง
ซ่อนเงินซ่อนทองร้อยล้านพันล้านเด้ออีหลาเด้อให้ร่ำให้รวยให้สุขให้หมานตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป
ค่ะคุณยา
ปล่อยสิ่งดีๆไปเบิดแล้วบัดนี้
เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็เอา
ไปแล้วพุ่นสัตว์หนูหาก็เคยเห็นอันเอียนว่าอัน
โอ้ยสัตว์โดดๆมัน
นะลงไป
เอียนเอียนเอียน
อันไหนก่อน ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลปลาไหลนะ
บ่แม่นปลาไหลบ่แม่นเอียนปลาไหลปลาไหลเอียน
เออ เอียน เออ บ้านคอยเอิ้น
อันเดียวกัน
ปลาไหลเด้อบ้านเอิ้นเอียน
พืชแล้วบ่พอพืชแล้วบ่ปลาไปหมดแล้วบ่
มื้อนี้ก็พร้อมทั้ง
เอาเรียบร้อย
ไปแล้ว
โอ้ขา
แม่สุภาพพร้อมทั้งลูกหลานบริวารกับมี
ปลาปลา ปลาขอก็ไปเบิดแล้วบ่
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านมานาชัยนวงศาสายจวดเพชรลำเพลินมารอปล่อยปลาไหลน้ำกันกับแม่ อ่าเกินอายุ
ครับ
บาดนี้ก็ปล่อยไปแล้วก็สิ่งบ่ดีให้มันไหลไปน้ำน้ำซี่ไหลไปไหลไปไหลไปทั้งน้องค่ำลา
เอาโชคดีโชคดีไปเฮา
บาดนี้เฮามีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิร่ำสิรวยไปหนาเด้อสา
เฮงปังๆเด
ค่ะสาธุ
ธุ
้อ
เอาให้เพชรลำเพื่อนโด่งดังโชดช่วงชัดชบ้านให้ได้
สาธุบุญน้ำ
ค่ะ
ร้อยล้านพันล้าน งานก็ให้ล่างไหลเข้ามาตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปไป
สา
มือ มือนี้
กลับบ้านเฮาบัดนี้
มือนี้นี่นะ อันนี้น้องน้อย
อ่ะแม่พี่บักหำหน่อย
จุงคุณยายนะครับ
เดี๋ยวสิย่างน้ำกุนนะ
นี่
ไปเอาหนู
อืมบด
เถือเอาหนูเถือ
ให้พอใส่เลย
เอา
เดี๋ยวหน้าบุขาวผู้สาวสิบ่เห็น
โอ้
ลูกดังก็บ่เป็นหยัง
บอกเขาผู้สาวที่บ่เห็น
อบมี
หน้าดำตัวผู้สาวเลี้ยวเห็นไกล
ป้าจักขันนี่จักขันนี่เอานับบ้างนะเปียงเอาโทษ
ไป
อา
หนึ่ง
บ่ไปเฮ็ดอันหยังก่อน
คือบ่ใส่เกิบในลาบ่ฮ้อนตีนบ่
สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด
พักชั้นเวที
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสาม
สิบสอง
คักเนาะวัดนี่เนาะ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
น้ำไหลคักอีหลี
สี่สิบ
สามยี่สิบสี่
สี่สิบ
ยี่สิบห้า
คุณยาย
ยี่สิบ
ย่างขึ้นเขากันได้นี่ก็สิว่ารอดแล้ว
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
แล้วตอนลงนี่สัตว์ดงดง
ห้าสิบ
ยี่สิบกล่องเพื่อนอยากสิบแล้ว
อันนี้ก็
ยี่สิบเก้าสามสิบสี่
ยี่สิบก็หาสิบนะ
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสิบสี่สามสิบห้าขาอ่อนแล้ว
คุณยายสิว่าแห้งแล้ว
สาววันแล้ว
สิว่าได้กุ้ยขึ้นว่าคุณยาย
สี่สิบ
สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
แม่น
สี่สิบเอ็ด
แม่นบ่เนาะนี่โอ้ย
สี่สิบสอง
สอง
สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่
สี่สิบหก
ฮะ
นั่งนั่งก่อนค่ะคุณยาย
เพีย เพียขาเพียแข็งแล้ว
ฮ่า
ไปแล้ว
เพื่ออะไร
โอ้ย
โอ้ยแม่ใครเอา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อนนั่ง
โอ้ย
ก่อนนั่งก่อนพักผ่อนก่อน
ก่อนนั่งก่อน อ่
พักก่อน
หับลมเย็น
าตัว โอ้เบิ่งใจ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพี่น้องเมื่อยแล้ว เดี๋ยวนางรับลมเดี๋ยวนะ
อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด
โชคดีโชคดีอ่าบ่
ซ้ำบ้านขึ้นสวรรค์ดาวมาดึงคุณตัวนี้
ยี่สิบเก้าแล้วห้าสิบแล้วไอ้นั่น
ย่าอยู่เฉยๆมีจะนวด
โอ้
เอา
อ่า
ๆเอา
ฟาดมีคุณนวดให้พร้อมมัน
เอา เออ
ค่อยๆเบาๆลูกเบาๆ
โอ้
รักย่า
โอ้ย
แล้วแม่จะร้อยแล้วแม่จะร้อย
อ่าว่าบ่อยากได้บ่แม่นสิอยากได้ทิปสิบัดนี้
ป้า โอ
ไม่เอาไม่เอาไม่
้
โอ้บ่เอา
เอา
เบิ่งดู
วันนี้วันพระให้ย่าคนเดียวย่า
เอาเอาวันนี้วันพระนะ
โอ้
รวย
โอ้โอ้
โอ้ซื้อขนมนี่
เอ้ยพระซุมื้อติ เอ้ย
ไม่เอา
ทำลาให้ซื้อขนม
เออ
ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอาวะนะ
ไม่เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน
โอ้ โอ้
เดี๋ยวย่าให้ย่ามีมีตังค์น้อยไหม
อืม
ครับ อันอันนี้ตั้งอันเห็นบ้านอันอันนี้ดิที่ไหนเจ้าบ่คะ
บอยสิไปแลกให้ดอกเอาไหม
ไม่เอาวะนะเออ
จิ้งหรีดจิ้งหรีดให้บักน้อยๆนั่นน่ะ
ขนาดว่าบ่เอาดิ
เอานวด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 ต่อ
คันว่าเอา
น้ำอะไรนะคะ
ค่อยๆค่อยๆเอามาหนึ่งร้อย
อืม
หนึ่งร้อยเอามาหนึ่งร้อย
อืม
อืมโอ
โอ้ครูเอาเลยแบบนี้ครับ
้ ฮะ ขนาดว่าบ่เอาเห็นไหม
บัดนี้ผู้นวดสิให้จักบาทเนาะนี่ผู้นวด
ไม่เอาหรอก
เออบ่เอาเอาเอาแต่ของเอื้อยนั่น
เออ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝาก
เอาแต่ของเอื้อยคำลาเนาะ
เอาแต่ของ
ไปสำนีก่อนนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้
เออ
ของย่านี้ให้ย่ารวยก่อนค่อยไป
ได้บุญรับกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ของของย่า
เอาเด้อ
จวดๆๆๆครับ
ให้ย่าย่ารวยเหมือน